รับสมัครเพิ่มเติมข่อยสิสำบายแน่ บ่ได้หึงบ่ได้หวงว่าอิหยังใดมาเปลี่ยนเลย มาไว้ <laughs> สำบายทำใดลำบากทำใดเอา
ล่าสุดประกาศรับสมัครแฟน
หาผัวหน่อยให้เราได้จักสองคน เรื่องอุปถัมภ์เรื่องหยังเราแต่เราสิ อนุเคราะห์ให้หน้าตาดีก็ได้หลายได้น้อยก็แล้วแต่เขาสิไป รับสมัครด่วน เอาอีกสองคน เอาตามนั้นเด้อ รับสมัครนะครับ <laughs> เรื่องจริง
เรื่องจริงวะเนี่ย
แมน เรื่องจริงเรื่องจริง สวัสดีครับ สวัสดี FC นิลุยนะครับพี่น้อง <coughs> ยามมื้อเช้า เช้าๆตื่น7 โมงเช้าก็สิมาเฮ็ดน้ำงัวจังซี่ทุกมื้อ ตัดหญ้า อันนี้เนื้อที่5 ไร่นะครับอยู่หน้าฟาร์ม ตัดหญ้าให้งัวทุกมื้อ นะครับกิจวัตรประจำวันตอนเช้าให้งัวให้ควาย นะครับ มันหลายตัวเราก็ตัดหลาย
เป็นแฟนนิลุยนี่เรื่องง่ายไหม
ฮะ
เป็นแฟนนิลุยนี่เรื่องง่ายบ่
เต้า
เศร้ายัง
จะว่าเรื่องง่ายเหรอ
ผู้ใดอยากเป็นบ่ ผู้ใดอยากเป็นเฮ็ดอีหยังแน่แต่ละมื้อเอา
นี่เดี๋ยว ตื่นมา7 โมงเช้า ตัดหญ้าให้งัว ตัดหญ้าให้งัว แล้ว ทุกอย่าง เที่ยง ได้กินข้าวเช้า เสร็จจากนี้ก็ ไปตัดหญ้าอยู่ป่ายางว่านเบิดมื้อ ตัดหญ้าอยู่ป่ายาง31 ไร่ตัดอยู่3 มื้อ แต่ว่าวันเพิ่งได้ไปซอยเพิ่นเมื่อวานมื้อนึง แบบแดดโลด แล้วก็ฮอดประมาณ5 โมงแลงก็กลับมาตัดหญ้าให้งัวอีกรอบนึง ก็คือบ่ได้พัก สู้ต่อไป นี่นะคือช่วงฤดูกาลนั้น บ่ได้มีงานหรือว่าบ่ได้ออกไป แสดงนะบ่ได้บ่รับกับเฮ็ดกันสิละทุกมื้อ แรกๆอ่ะ บ่ทันมีงัวหลายปานนี้อยู่ป่ายาง ก็สิกรีดยาง กรีดยางไปนำ เลี้ยงงัวไปนำเลี้ยงหมูไปนำอยู่ป่ายางตะกี้ แล้วจากเฮ็ดป่ายางแล้วเฮ็ดแผ่นแล้ว ก็มาเกี่ยวข้าว ก็ดำนาช่วงดำนาก็ดำนาดำเด้ ทั้งสิรับทั้งสิดำทั้งสิรับทั้งดำ
เพราะว่ายามมื้อแลงกรีดยางมันบ่
แม่นทั้งคืนเที่ยง
มันคืน
6 ทุ่มลุกขึ้น6 ทุ่มนี่ลุกกรีดยาง ก็สิแล้วก็สิเฮ็ดแผ่นแล้วก็เที่ยงกินข้าว อาบน้ำก็ไปเฮ็ดหน้าเวียกหน้าต่อ คือสู่มาแตะโดนสู่มาแตะใดแล้ว คือ บ่ได้มีต้นทุนแบบว่า เขาเปย์หรือว่าเขาอะไรนี่แหละไผเฮ็ดคลิปเก่าๆแรกๆเขาก็สิรู้จักว่าเฮาเป็นจังใดจังใดแรกๆเลยมีเถียงนาอยู่นี่บ่ทันมีเฮือนมีซานเด้ บ่ทันได้มีอันนั้นปานนี้รถลากก็บ่มี มีรถคันเดียวรถไอ้ ขาวๆน่ะมีอยู่เอกอะ ออกรถคันแรกดีใจ แล้วเงิน YouTube ได้ก้อนแรก จักบาทปะ 7,000 กว่าบาทเนี่ยมั้งดีใจครับแบบดีใจ ดีใจมากๆเลย เพราะว่าสิพอดีเฮ็ดอัน ค่างวดรถอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ก็สิมีมือใดโอ้ลำบากลำบาก เป็นจังไดคือได้ลงมาฮอดพี่คือได้หยังสิไปไสมาไส
ไปใส่มาใส่แล้วมาเบิ่งว่าแบบรักคุยน้ำกีกักบ่นะ
บ้านผู้ใดเอื้อนบ้านผู้ใดเอื้อนอีหยังห้อง
ลูกลูกก็ย่างมาเบิ่งไปเบิ่งพ้องเนี่ยไปอยู่ของงัวเฮ็ดอีหยังอยู่น่ะ พี่ แน่มาอีกเทื่อหนึงก็คืออยู่เดินพี่
บ่ทันแล้ว มื้อนี้เฮ็ดผู้เดียว สะหอมเราไปเอาเงิน
เฮาก็มา
เราไปเอาเงินอันนั้น เงินอีหยังอัน นั่นน่ะรัฐนั่นล่ะเงินอีหยังอะ110,000
โอ้
มันบ่ได้บ่เข้าซั่นเราก็มา โอ้ตัดถือกิน ได้สองรอบคือรอบนึงบ่เบิดดอก ไปได้รอบนึงนี่รอบสองนี่รอบสาม บ่รู้สึกว่ามันบ่เบิดดอก
แล้วเนอกความเป็นแฟนนี่ลุยบ่ได้เป็นเรื่องง่ายแม่นบ่
มาเป็น
มาเป็นเบิ่งบ่
เป็นจักมื้อบ่ให้หลายมื้อดอกเอามื้อเดียวก่อน
เอาประกาศรับสมัครข้างออนไลน์เอา
เอาโลด พยายามมาเปลี่ยนเด้อ รับสมัครเพิ่มเติมข่อยสิสำบายแน่ บ่ได้หึงบ่ได้หวงว่าอีหยังใดมาเปลี่ยนเลย มาไว้สำบายทำใดลำบากทำใดเอา
ล่าสุดประกาศรับสมัครแฟน
หาผัวหน่อยให้เราได้จักสองคน ให้ขับรถพาเราไปนั่นไปนี่ กับผู้หนึงมาเฮ็ดเวียกช่วยข่อย ส่วนตัวเนาะ
เลยอยากมาก็มาเด้อบ่ อันนี้ก็คืองานเบื้องต้น
อันเรื่องอุปถัมภ์เรื่องหยังเราแต่เราสิ อนุเคราะห์ไผหน้าตาดีก็ได้หลายได้น้อยก็แล้วแต่เขาสิไป แต่ว่าข่อยเฮ็ดเวียกอย่างเดียวนี่ล่ะข่อยบ่ได้หยังดอก รับสมัครด่วน เอาอีกสองคน นี่ล่ะเวียกข่อยแต่ละมื้อ โอ้ยโซสิ อันนั้นได้พี่น้องโอ้ ต้องดูคลิปเก่าๆนะคน FC เก่าๆจะรู้ เมื่อยอยู่ได้พี่น้องแต่ละมื้อดีได้เหมือนมันบ่แดดปานใด เมื่อวานนี่แบบแดดเลยว่านตัดหญ้า อันนี้เสร็จนี่ประมาณเที่ยงไอ้นี่ก็ไปกินข้าวข้าวเช้าได้เที่ยง แล้วก็จะไปใส่ปุ๋ยอีกไอ้นี่
ใส่ปุ๋ยใส่
ใส่ปุ๋ยหวังตัดเมื่อวานนี่เดี๋ยวป้ายาง ตัดยางออก
แต่แล้ววันปุ๋ยใส่เห็นไหมอันนี้งามๆหยาวงามๆบ่
แม่น เพราะว่ามันสิเบิดฝนแล้ว
อืม
ต้องเร่งอันนี้ อันนั้นคือเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันได้หม่องไปเฮ็ดนะ คือคนเจ้าของที่น่ะเพิ่นมาเอา เพิ่นเอาเงินมารักษาตัวเจ้าของมาเอาเทื่อละ 20,000 30,000ถึงว่านี่นะ
ค่ะ
เพิ่นมาขายให้เพิ่นมากลุ่มขายให้ ก็จดไว้ตอนนั้นละอย่างมันเป็นราคา ก็พากันเก็บเฮ็ดซอยกันนี่แหละซุ่มเคยๆกันนี่แหละสามเคยตะกี้ ก็เอาเงินยางนี่แหละซื้อเอา31ไร่หมองหัน ก็โค่นปลูกเดี๋ยวนี้มัน ได้8 ปี 9 ปีแล้วเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดอยู่กำลังพ่อเราไปกรีดกับน้องแม็กตัวเดียวนี่
อืม
ทางมันออกไปหกกอกนั่นละ สิไปใส่ปุ๋ยเขาแล้วนี่ กินข้าวก็สิ ออกไปเฮ็ดใส่ปุ๋ย ดีต้นบ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้บ่แดดปานใด ไปนำอยู่บ่
ไปเลยไปเลย รถมันจะลม
โอ้ยอีกรอบนึงบ่เบิดดอก เตะขาดเด้ข้างหลัง
นี่แหละพี่น้องล่าสุดประกาศรับสมัครแล้วอีพ่อข่อย โดยทั่วกันนะทราบโดยทั่วกันรับสมัคร2 อัตรา จะเพียกหลายว่าหลายจนรับประกาศรับสมัครหลุดไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ อันนี้นะคะหยากับยายไปแล้วพี่น้อง Let's go ก็จะขี่รถใหญ่อย่างสีเลยเพราะว่าเพื่อจิซูดพุ่น
อันนี้เป็นไซยานม คัดแยกกันไว้ไซยานม ไอ้ฝั่งนี้ท้อง ฝั่งนี้ไอ้กำลังตั้งท้องแล้วก็ยานมฝั่งนู้นอีก
ให้ยามือละ2 รอบบ่พ่อเช้าแรงบ่
แมน เสาแรงแล้วก็เฟื่องตอนเย็น แล้วก็ตอนกลางวันก็มีแล้วก็อาหาร
เฟื่องแห้งนี่ใส่กากน้ำตาลพร้อมได้พี่น้องนี่กากน้ำตาลนี่ถังเยอะๆนี่ แบบสำบายโลดเจ้านาย
เจ้านายเขาเนี่ย นี่คือเจ้านายเรา โอ้ แม่งลูกกันบ่
โอ้เราอยู่น้ำลูกเรา กำลังอาบน้ำ
เออลูกไผลูกมัน
<laughs>
มันก็อยู่ลูกเพิ่น ลูกใครอยู่ลูกเพิ่นตัวหน่อยเนาะ
ได้อาบน้ำให้เด้
บ่ได้ เกี่ยวหญ้ายากเอาที่อาหารให้รด อันนี้ตี้ล่ะ บักหลายชีวิตเรื่อง
<laughs>
เสียงผู้ใดเอิ้นหยังวะ เสียงไก่บ่
เราเปิดคลิป
โอ้ยเสียงพ่อใหญ่หนองเปิด เสียงคุณปู่
ส่วนในคนปูมาอยู่นำมาว่านมาเซอร์ไพรส์หลาน น้องมากี่เห็นฝ่าวแล่นดีใจคัก คุณปูมา
ไข่ตัวเย็นนี่หาหมออยู่ น้องมากี่ไข่ ไข่อยู่หญ้าบ่ได้ไปหาไก่หญ้ากับปลูกไว้ ถ้าไปหาหญ้าแห้งหนักกว่านี้อีก ให้พอกิน ถ้าปงพันก็ไปหาหญ้าอีกด้วยกัน ก็หนักอีก ไป จังสี่แหละพี่น้องเอาตาดันเด้อ รับสมัครนะครับ <laughs> เรื่องจริง
เรื่องจริงวะเนี่ย
แมน เรื่องจริงเรื่องจริง ใครต้องการ โอ้ย นี่แหละแต่ละมือก็ได้ บ่หนักหนาหยังดอก กินข้าวเช้าเที่ยง ก็เฮ็ดนี่แหละหญ้าก็อยู่ใกล้ๆนะบ่อยากบ่หนักหนาดอก ก็ตัดไม่กินที่เช้าแลง นะครับโอเค ขอบคุณครับ